เทวดาบายเบียร์
After Party อ่ะเมื่อวานนี้
ครับ
ดู Final EP กันไปแล้ว
ครับผม
แล้ววันนี้นี่มีใครนี่มาวันนี้เป็นครั้งแรกไหมฮะ
ใครมางานวันนี้ครั้งแรกบ้างครับ
อ่ะ
เมื่อคืนได้ดูตอนจบหรือเปล่า
ดูหรือยัง
ชอบไหมจ๊ะ
หวานเจี๊ยบไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อ่ะแล้วมีใครมาซ้ำไหมจ้าวันนี้
โอ้เยอะมาก
โอ้โห
เยอะ
ว่างกันใช่ไหม
วันนี้มันเป็นวันหยุดค่ะ
เออวันนี้มันหยุด
วันนี้วันหยุดค่ะ
หยุด อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ ปกติวันจันทร์นี่ต้องทำงานนะ
ใช่
เหมือนวันหยุดวันจันทร์เนี้ยเขาให้เราเลยอ่ะ
โอ้โห perfect perfect
perfect จริงๆวันเนี้ย perfect มาก
Perfect perfect อ่ะ
ๆ ครับผม
เรายังไม่ได้แนะนำตัว
อ่า
เรายังไม่ได้แนะนำตัวให้กับแฟน
เราเริ่มที่จูเนียร์ก่อนไหมครับ
ๆไม่ใช่เหรอที่เขาเขียนว่าฟอร์ดบุ๊ก
ไม่ใช่ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
อ่าแบบเอาแบบเมื่อวานเผื่อใครที่มาวันนี้แล้วเขาหลบ
อ่ะ
spoil
โอเคได้
ให้เขามาดูด้วยตาเนื้อ
ได้งั้นเริ่มจากคุณไหมฟอร์ด
อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มคนแรก
ฟอร์สก่อน
อ่ะ
โอเค ผมเริ่มเอง โอเค สวัสดีครับ ผมฟอสจิรัชพงศ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นพี่อาร์ครับ
โชะโชะโชะเยอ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 ะ
กสิบุ๊ก
สวัสดีครับ ผมบุ๊กกสิเดชนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นน้องอาร์มครับ
เออ
เพิร์ธแซนต้าครับมาครับ เชิญกลางครับผม
ครับพี่เพิร์ดก่อนเลยครับผม
ไปเลยครับ
ไม่ต้องหันมามองน้องเลยครับ
ไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมเพิร์ธธนพลครับ รับบทโยธาฮะ
ครับ
กูจูเนียร์
ที่เตรียมกันไว้ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่ นี่กุมารวันนี้
เมื่อกี้ที่คุยไม่ใช่แบบนี้
จริงก็ได้นะ จ้องกูเลย
ได้
เออผมก็ได้
ได้
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ชอบเลย
เออ
อันนี้ไม่ชอบเลย
ใช่ เอาสะดุ้งนิดหน่อยอ่ะสะดุ้งนิดหน่อยไม่ถูก
ไปลูกพ่อไปซานต้า
ได้ครับ
อาต้ามาแล้ว
โอเค
ไม่เอากุมารนะ ซ้ำ
สวัสดีครับซานต้าครับผมรับบทเป็นน้องกันครับ
ตับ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 
พอแล้วดีกว่าครับ
โอเค
เอามาร์คมาก่อนมาร์คมาก่อน
อ่ะพี่มาร์คก่อนเลยพี่มาร์คมาครับ
เมื่อวานเหรอ
ฮะ
เมื่อวานเหรอ
เอามาร์คก่อนเชื่อพี่ให้จูเนียร์ปิด
อัน นี้ ของดีของดีเก็บไว้สุดท้าย
อ่า
เก็บ secret
อ่ะ
ของดีไว้ท้ายสุด
ไว้ก่อน secret
อ่ะสวัสดีครับมาร์คครับรับบทเป็นน้องวายนะครับ
ขอโค้งอีกได้ไหมขอโค้งอีกได้ไหม
ขออีกสักรอบหนึ่งพี่มาร์คครับแฟนๆเขาบอกว่า
ขอ เมื่อกี้มันน้อยไป
ขออยากให้พี่มาร์คอีกสักรอบ
เมื่อกี้ครับก่อนขึ้นเวทีมา
มันมีอะไรอีกนะของมาร์กอะ
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตอะ
ไม่เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีมาน้องเพิร์ธเขาบอกผมว่าเนี่ยพี่มาร์คต้องเต้นอย่างนี้
อ่า
อันนี้
ครับ
อันไหนไงนะมันเต้นยังไงนะ
เต้นยังไงเต้นยังไง
เออ
เต้นยังไงเต้นยังไง
เพิร์ธแอบให้พี่ดูข้างหลังว่ามันต้องขนาดไห
มัน เต้นไงเพิร์ดชอบเต้นนะทุกคน
อันนี้เรื่อง จริงนะ
ใช่หรอ
ไหนลองแอนหน่อยที่ประมาณไหน
เออลองดูถ้าน้องตกเดี๋ยวพี่คว้าให้
กูไม่น่าเลย
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
เพิร์ด
ตอนนี้โชว์เลยครับผม
พี่มาร์คด้วยเร็ว
มาจูจูมาจูจู
พี่จูไป
อันนี้ยังไง
คาดหวังนะเขาเรียกว่าคนสุดท้ายนี่คนดูทั่วคอเขาคาดหวัง
โอเคสวัสดีครับจูเนียร์มณชัยครับรับบทพี่ฟ้าครับ
แถมแถมมา
กูเพิร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยกุมาร
เฮ้ย
กุมารกูขายดีเกิน
สวัสดีรับบทพี่ฟ้าครับ
แถมด้วยแถมแถมด้วยแถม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 
แถมให้แถมให้ อ่ะ
ครับ
ครับ
ยังไงจ๊ะ
กูสนุกมากนะขนาดแค่คุยแค่นี้เลย
หรือเราคุยกันอย่างเดียวไหมไม่ต้องทำโชว์ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้สิ
ไม่ได้หรอ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
เพราะอะไรเพราะอะไรไลฟ์อะไร
หรือ Life free
Life is free
ก็อยากที่ทุกคนเป็นการ sound check ดีไหมให้ทุกคนพูด Life is free พร้อมกันหรือว่าเราแบ่งเป็นฝั่งดีไหมแบ่งเป็นฝั่ง
ดีดี
ได้
เลย
ไปฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้น
โอเคตอนนี้ฝั่งนี้ก่อน
ไปฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
เออฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้นะฮะ
sound check นะจ๊ะ sound check
sound check นะครับ
sound check sound check
เอาฝั่งซ้ายนี่ก่อนนะครับ
One two three Life is free
เบามาก
เบามากอยากแก้ตัวไหมอยากแก้ตัวไหมครับอยากแก้ตัวไหม
จะไปฝั่งขวาแล้วนะ
ที่เขินอยู่
อ่ะซ้ายขอเขาขอแก้ตัวอีกรอบหนึง
คนไหนบอกแก้ตัวเขาบอกไปเลยไปเลย เขาบอกไปเลย
Life is free หรือถ้าสมมติว่าอ่ะลองอีกรอบนึง
ครับอีกสักที
ขอเสียงดังขึ้นกว่านี้ได้ไหมครับ
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
จะมีสักกี่คนบอกว่าชีวิตกูเป็นอิสระ
เรามาฝั่งนี้บ้างดีกว่าอย่าให้แพ้ฝั่งเมื่อกี้
ฝั่งนี้ Life is free ฝั่งนี้ Life is fun ไหมใช่นั่นเป็นเรื่องสนุก
ฟอสแปลว่าสนุก
สนุกสนุก
ให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าฟอสแปลว่าสนุกเป็นการ sound check
ครับ ไม่เอาอันนี้แหละ
เอาดีเหรอ
อันนี้แหละ
จะดีเหรอ
เอานี้เอานี้พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะ sound check เนี่ย
ครับ
ถ้าชื่อฟอสมันหลุดไปแล้ว แล้วมันบางเนี่ย มันเขินไหม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น
เป็นเหรอ
ฮะ
เป็นเหรอ
เขิน
งั้นต้องเสียงดังมากๆนะ ดังกว่า Life is Free นะ โอเคไหม
คนนี้ต้องดังสุดเลยฟอร์บุ๊กเนี่ยมีป้ายด้วย
ดูปากดูปากแล้วนะครับ ใครติดโทรมาฟอกเนี่ย
โอเค
มา
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
One two three
อ๋อเรา
ไม่
ลืมนัดกัน
กูว่ามันยาวไป
Life is fun
อะไรฟัน
Life is fun ว่า Life is fun ยาวพอกับฟอสแปลว่าสนุก
อันนั้นก็ฟอสฟันฟอสฟัน
ฟอสฟัน
ฟอสฟัน
ฟอสฟันฟอสฟันฟอสฟันด้วย
เออ
เอาไม่ได้
ฟอสฟัน
ครับ
เอาไหม
ฟอสฟัน
เออฟอสฟัน
ได้
อ่ะเหลือฟอสหลอกป๊าป๊ามาอ่ะป๊าป๊า daddy daddy ป๊าป๊า
ครับ
ให้เรียกเป็น feel แบบว่าป๊าป๊าขาเรียกอย่างนี้นะ อ่ะไหนทำท่ารอซิเดี๋ยวจะมีคนเรียกเยอะแยะเลย
ท่าประจำคุณอะ เวลาคนเรียกป๊าป๊าท่าประจำคุณ
ไหนหนูเรียกพี่แสง
อะไรนะ
ไหนหนูเรียกพี่แสงสิ
อ่ะไหนไหนส่งเป็นคนส่งเร็ว
ต้องส่ง
เออส่ง
เขินมากเลยนะตอนเนี้ยจูจู
ให้ส่งอย่างนี้ถามว่ามีใครเรียกป๊าป๊าเหรอคะ
อ่ะโอเค
อ่ะหนึ่งสองสามก็ได้เออไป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 
หนึ่ง
สองสาม
มี
ป๊าป๊าขาป๊าป๊าขา
ใช่ได้
ป๊าป๊าขา
รอละ
เฮ้ย
เมื่อกี้ใครพูด
เขาเรียกใครพูดป๊าป๊า
มีคนเรียก
ป๊าขา
ช่วยกันทำงานช่วยกันทำงานช่วยกันทำงานซ้ายขวาไปแล้วเหลือตรงกลางตรงกลางนี่
เอาเฮเหมือนเดิมไหม
เป็น ไม่ตรงกลางเอาเป็นชื่อแปลก
ชื่อแปลก
แปลกคืออะไร
เป็นสามคนไงชื่อแปลก
ชื่อแปลกโอ้โหยาวนะจะยาวมากนะ
เป็นไง
จะเป็นผู้ไม่มีหนี้
โอ้โห
วิศวะ
หูสองข้าง
หูสองข้าง
เหรอ
โอ้โห
คือพูดวันนี้ก็ไม่จบ
แล้วผมว่าแก๊งนี้ง่ายๆสั้นๆไหมน่ารักไงเนี่ยเขาเป็นคนแก๊งแบบแก๊งคนน่ารักเลยทั้งสามคน
อยู่กลางเลยอยู่กลาง
สามคนอาอยู่กลาง
เอาผมเอ้ย
อ่ะส่งด้วยนะส่งด้วยเร็ว
แก๊งมังกร
แก๊งมังกรเรามังกรสามหัวอันนี้แก๊งมังกรสามหัว
เขาพูดว่าอะไรนะ
น่ารักเหรอน่ารัก
อ่ะ
ไอ้เบิร์ดมาให้เขาแคปก่อน
ให้แคปด้วยนะ
โอเคให้ฝั่งมันแคปไปนะอ่ะเรามาซาวเสียงต่อ
อ่ะทั้งฮอเลยนะครับพร้อมกันนะครับคำว่าน่ารักนะ
อ่ะ
แต่ว่าหันไปทางนู้นนะ
เออ
เกรงใจทรงผมกูด้วยวันนี้
ผมขึ้นแล้วหล่อเลย
กูไม่ได้น่ารักนะวันนี้กูบอกเลย
สู้ๆเคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าตัดผมสั้นแล้วจะเท่ขึ้น สุดท้ายเดี๋ยวคุณจะโดนติดกิฟเอง
มึงกับกูไม่เหมือนกันบุ๊ก
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะน่ารักนะครับทั้งฮอ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
เก่งมาก
ว้าวเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก เก่งมากครับ
อ่ะ
อ่ะ
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดี แสดงว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่าส่งเสียงให้เราแล้ว เวลาที่เราขึ้นโชว์
อ่ะใช่ พอหอมปากหอมคอ
ครับ
ถ้างั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ